ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวรถ Nissan Big M ตอนเดียวนะฮะ เป็นปี เก้าห้า จอโค้งนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูรถรอบคันก่อนนะครับเป็นฝั่งฝานะครับ อันนี้โดยรวมนะฮะ สีสันก็ยังถือว่าบางอยู่ฮะยังสวยอยู่ ด้านหลังนะฮะ ล้อแม็กนะครับคันนี้ ก็มีรอยขีดข่วนบ้างตามการใช้งานนะฮะมีบุบมีแตกเรื่องนิดหน่อยไม่มีผลต่อการใช้งานนะฮะ รวมนะฮะเดี๋ยวพาไปดูคัสซีครับ คัสซีไม่ปะไม่ดามนะฮะ เหลือเดิมๆ ข้างซ้ายนะครับ พวงมาลัย power นะครับคันนี้ ดูคัสซีข้างขวาครับ แห้งๆเดิมๆเหมือนกันนะฮะไม่มีผ่าน ไม่มีปะมีดามนะฮะ ไปดูภายในกัน ภายในจอโค้งนะครับ ภายในอะ แอร์ไม่ค่อยเย็นนะฮะใช้ดีต้องเช็คเติมยาหน่อยนะครับ เครื่อง เป็นฝาแดงตัวประหยัด สองพันห้าร้อย นะครับ สองพันห้าร้อย พวงมาลัย power นะครับคันนี้ เดี๋ยวพาดูเสียงเครื่องยนต์ครับเป็นไงบ้าง ไม่ดันไม่ไอนะฮะเครื่องยนต์ถือว่าปกตินะครับ เข้าน้ำปกตินะเครื่องยนต์ไม่ดัน ใครหาใช้งานอยู่ก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ เอาไปใช้งานคุ้มๆเลยรถราคาประหยัดครับขอบคุณมากครับ